เจริญพรญาติโยมทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ตอนนี้ครูบาอยู่ที่สบเชเนาะแคมป์ของปากเซสถานที่ที่ว่าเพิ่นให้ความเคารพนับถือของคนจีนเนาะแล้วก็คนลาวเราเพิ่นก็มากราบไหว้สักการะขอพรเช่นเดียวกันเนาะอยู่ทางใน ถือว่าวิหารของเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดไว้ นี่คือบรรยากาศเพิ่นจะแขวนลูกตุ้มสีแดงๆทางเข้ามาจะเป็นทางที่ว่ามาอยู่ระหว่างขัวจะแนมมาเห็นโดดเนาะอยู่บนมุมของแม่น้ำของกับแม่น้ำเซที่ว่าเพิ่นปากของแม่น้ำเซเนาะแม่นบ่ปากแม่น้ำเซแนมมาจะเห็นวิวที่ว่าสวยสดงดงามแล้วก็บรรยากาศเย็นดีในสถานที่นี้มีต้นไม้หลากหลายมีต้นไม้ใหญ่หลากหลายต้นมีรูปมังกรที่ว่าโอบเจดีย์ของเพิ่นเนาะแบบธาตุถ้าทางเราเอิ้นว่าเพิ่นจุดธูปเทียนบูชานี่คือบรรยากาศที่เอาถ่ายให้ญาติโยมได้เบิ่งผู้ใดที่ว่าบ่ทันเคยมาทางปากเซผู้ใดมาปากเซก็มาเบิ่งนำกันบรรยากาศนี่หาเบิ่งได้ยากแนมไปจะเห็นขัวข้ามแม่น้ำของและภูสะเดาเป็นวิวที่ว่าเป็นบ่อนที่มีลมพัดแรงแล้วก็ลมเย็นดีพอในช่วงบ่ว่าสิเป็นช่วงใดช่วงบ่ายหรือบ่าช่วงเพลช่วงแลงก็ตามเพราะมันเป็นแปลวของลมเนาะมาตามน้ำทางในเพิ่นให้เขาถ่ายอยู่บ่ที่เห็นเขาถ่ายรูปเนาะถ่ายวิดีโออยู่เนาะเห็นเขาอัดถ่ายรูปภาพอยู่เราลองถามเพิ่นก่อนว่าเพิ่นให้ถ่ายบ่ทางในนี่คือทางในบ่จะเพิ่นเข้าไปขอพรเนาะครูบาก็มาเบิ่งซื่อๆดอกญาติโยมถ่ายให้ญาติโยมได้เบิ่งตามความเชื่อของเพิ่นเพิ่นให้เขาถ่ายอยู่นี่ถ่ายรูปถ่ายได้เนาะเขามาเบิ่งนำกันไม่อ๋อคืออยู่บ้านกลางเหรอ <laughs> โอ้ยจะได้ปะ <laughs> ไงโอ้หูเสือเอาเบิ่งไอ้ดาตึงไว้จักบาทสามเทื่อพะนะนี่คือบรรยากาศบ่อนแต่เพิ่นมาทำบุญอยู่นี่เนาะ
400 800 ล้านเด้อ
ทูนี่คือสถานที่ทางด้านในจะมีหมากไม้โดยเฉพาะแม่นธูปเทียนที่เพิ่นมากราบไหว้สักการะขอพรเนาะครูบามาขออนุญาตถ่ายเบิ่งเด้อ <laughs> ให้ญาติโยมทั้งหลายเลยเบิ่งนำกันผู้ที่บ่เคยเห็นเนาะทางด้านในของเป็นของจีนเนาะตัวจีนทางด้านในประมาณนี้เนาะโอ้บ่ไหวดอกธูปเฮากินธูปออกก่อนเฮามันยังบ่เด่นเขามาเบิ่งทางด้านในทูเสียงเพิ่นน่ะ <laughs> เสียงสวดมนต์เพิ่นนั่นเนาะที่มาเบิ่งทางพี่ทางนอกมันจะบรรยากาศดีกว่ากัน มาเบิ่งมังกรนี่ มังกรแงะเขียว นี่คือบรรยากาศอยู่ที่สบเซเนาะญาติโยมเนาะ ขออนุญาตทางเจ้าปู่สบเซเด้อครูบามาถ่ายในมื้อนี้เนาะ เพื่อว่าให้ญาติโยมผู้ที่ว่าเพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นอยากมาเล่นมาเที่ยวมาชมบรรยากาศมานั่งชมวิวอยู่นี่ ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ เพิ่นจะมาขอพรบ่หลายๆคนเขามาขอพรมาจุดธูปจุดเทียนการค้าการขายบ่อยล่ะ หลายสิ่งหลายอย่างแดดที่เฮาสิขอแหละ ถ้าว่าเฮาคิดดีทำดีเมื่อมาขอนำเพิ่นเพิ่นก็ประทานพรให้แก่เฮา เฮาก็สิได้ดังใจปรารถนาทุกประการเพราะมื้อนี้ครูบาก็สิได้กลับไปทาง กลับเมื่อทางฝั่งไทยก็เลยมาพักผ่อน มาถ่ารถก็ได้มาอัดคลิปให้ญาติโยมได้เบิ่ง นี่คือบรรยากาศอยู่ที่เสาที่มังกรเกี่ยวเสาขึ้นไป บรรยากาศ ถ้าเพิ่นก็แม่น ภูสะเหลาเนาะ ถ้าเพิ่นก็แม่นภูสะเหลานี่คือบรรยากาศ ที่ เอามาให้ญาติโยมได้เบิ่งเป็นบรรยากาศที่หาเบิ่งได้ยาก ที่เมืองปากเซของเราเป็นสถานที่หนึ่งที่ว่า เขาคนปากเซเขาให้ความ สนใจหลายเนาะในการที่มากราบไหว้หรือว่ามาชมบรรยากาศกราบไหว้ขอพรเพิ่นนั่นน่ะแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเราก็บ่ได้ติบ่ได้ว่ากันแม่นบ่ล่ะ ก็แล้วแต่เพิ่นก็คือเฮาครูบาก็มาก็บรรยากาศเย็นดีสงบดีบ่มีเสียงหยังหลายเด้ คือสงบสถานที่ที่ว่าร่มรื่นสดชื่นแจ่มใส พอมีบ่อนนั่งพักผ่อน หลายๆบ่อนเนาะต้องถ่ายไปเมื่อกี้เป็นเตียงเนาะเป็นตั่งเนาะที่ว่าเขาเฮ็ดแบบทรงของจีนบ่ล่ะ เป็นทรงของจีนมีตัวจีนเขาเขียนไว้ นี่คือบรรยากาศมาพี่ แนมไปจะเห็น ขัวปากเซ ลาวญี่ปุ่นเนาะ ลาวญี่ปุ่นเนาะวิพากษ์อย่างนี้เอาเบิ่งจังซี่
ศัพท์ไทยก็ฮ้องสะพาน
สะพานข้ามแม่น้ำโขงบ่แม่นว่าไทยลาวได้ลาวกับลาวเนาะ ระหว่างเมืองปากเซกับเมืองจำปาสักหรือเมืองโพนทองเนาะ
ขัวญี่ปุ่น
แขวง เดียวกัน ก็คือ
ขัวญี่ปุ่นก็ได้
แขวงจำปาสักโดยที่ว่าญี่ปุ่นเพิ่นเป็นผู้สร้างให้ นี่คือบรรยากาศแนมไปเห็นภูสะเหลาวิวของภูสะเหลาก็สวยงามเนาะถ้าว่าเรามาอยู่ในสถานที่นี้เราจะได้เห็นหลายๆมุมของ ทิวทัศน์ที่สวยงามของปากเซอีกมุมหนึ่งเนาะ เราแนมขึ้นไปจะเห็นภูสะเหลาเห็น ขัวข้ามแม่น้ำโขงและเห็นแคมของปากเซ อยู่ที่สบเซจะเป็นแบบ อ่าวแบบนี้ดังที่ญาติโยมได้เห็นที่ครูบาได้ถ่ายให้เบิ่ง
อันนั้นน้ำบางแบ่งแยงเขต
แม่นสีเนาะ น้ำสองสีเลยอยู่นี่เขตของน้ำเซและเขตของน้ำโขงเนาะ นี่คือบรรยากาศตอนช่วงนี้ก็ช่วงแลงๆประมาณ4 โมงปลายเนาะ
ลงไปหา
ตอนนี้4 โมงปลาย หา 5 โมง คือบรรยากาศสวยสวยงดงามอีหลี ก่อนที่ว่าสิกลับก็ได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ก็เลยอยากมาถ่ายให้ญาติโยมได้เบิ่งได้เห็นได้ชมนำกันเนาะ ผู้ที่ว่าติดตามอยู่ทาง YouTube บางคนอยู่ทางฝั่งไทย อาจจะบ่เคยมา นี่คือบรรยากาศตอนที่ครูบาย่างชมบรรยากาศ มาเบิ่งก็มาถ่ายให้เบิ่งซื่อๆดอกญาติโยมก็บ่มีหยังหลาย มาตามความเชื่อของเพิ่นนั่นน่ะก็บ่ได้ลบหลู่กันแม่นบ่ล่ะ ก็แล้วแต่ความเชื่อไผมันบางคนเขามาขอพรเขาก็ได้ดังใจปรารถนาก็ดีใจนำเขา ทุกๆคนเฮ็ดดีทำดีก็ย่อมได้ดีแน่นอนล่ะ ดีย่อมป้องใส่ ถ้าว่าบ่เฮ็ดดีแล้วก็แนวขี้ร้ายก็แล่นโฮมแน่เนาะคันว่าบุญบ่ให้เพิ่นว่า แนวขี้ร้ายก็แล่นโฮมบัดมาบุญให้แนวดีก็ป้องใส่ แต่ว่าบุญบ่ให้แนวขี้ร้ายผัดแล่นโฮม มากับพระอ้ายเพิ่น มานำกันกำลังจะกลับ ก็เลยพาเพิ่นมาชมวิวอยู่ที่ สบเชเนาะ บรรยากาศเย็นดี ลมดีเนาะ มาทางพี้ก็แม่นลมมาทางพี้ก็แม่นลมเว้ย สวยๆงดงามหลาย
เส้นนี้ว่า
ฮะ
ไปจับของไอ้วะ
บ่
ก็เดี๋ยวเสียไปพาไปทันจะได้
นี่คือบรรยากาศ ซูเปอร์รถเที่ยวมาส่ง
พุจี้ค
น้องครูบาแล้วก็อ้ายหลา
อยจะพาเอ
ตอนนี้กำลังได้7 นาทีพอดีเนาะ นี่มุมกว้างๆอีกมุมสวยๆอีกมุมหนึ่ง แล้วก็มีทั้งญาติโยม เพิ่นมาเนาะ เพิ่นมาเล่นมาชมบรรยากาศสวยงามแบบนี้ บรรยากาศเย็นดีมาผ่อนคลายสบายๆ นี่คือบรรยากาศเด้อญาติโยมอยู่ที่สบเซอยู่ที่ เมืองปากเซ อันเป็นขัวขามไอ้ละ ไอ้ละ เขาเอิ้นขัวหยังหน่อยเนาะลืมนะ ขัวอิหยัง
แน่นอนแหละว่าญี่ปุ่น ว่าครับว่าญี่ปุ่นแต่ว่า ครับ ไทย
เออฮู้อยู่ว่าขัวขามไทยชื่อขัวอิหยังเนี่ยนี่
ว่าญี่ปุ่น
ขัวญี่ปุ่นบ่ ขัว ขามไปบ้านท่าหินมาต่อใส่กันกับบ้านท่าดวงเนาะ เมืองปากเซวัดดวงบ่อนที่ครูบาเฮียน วันที่ครูบาเฮียนนี่คือขัวถ้าว่าเฮามาเฮาต้องมาทางนี้มาทางขวาจะมีทางเข้ามาเลยโค้งเข้ามาจนฮอดพี่น้องฮอดสบเซพี่มาตามเลียบแคมของขี่รถมาทางเวียงจันทน์ก็แวะมาทางขี่รถมาทางสนามบินก็แวะเบื้องขวาถ้าว่าขี่รถมาทาง ข้ามขวามาก็แวะเบื้องซ้ายเนาะจะมีทางแวะเข้ามาขี่เข้ามาเลยจะเห็นเนาะทางมา ตรงมาพี่ก็มาฮอดพี่ละ ฮอดสบเซพี่ละ บ่อนสถานที่ที่ครูบาอยู่เนาะตอนนี้ช่วงแลงๆบรรยากาศเย็นดี เป็นภาพที่หาเบิ่งได้ยากเนาะญาติโยมเนาะ นอกจากอยู่ปากเซเท่านั้นจึงจะมีสถานที่แบบนี้ เป็นสถานที่ที่ร่มรื่นสดชื่นแจ่มใสบรรยากาศดีดี โดยเฉพาะบรรยากาศนี่ก็คือลมเนาะ ลมพัดไปโชยมาลมพัดตลอดกาลตลอดเวลา บ่ว่าสิเป็นยามเพลยามเช้ายามแลงก็ตาม คือปัจจุบันนี้ล่ะ ลมก็พัดตลอดกาล ถือว่าเป็นภาพที่สวยสดงดงามอีกอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะสถานที่ที่ว่าภาพที่มันจับจิตจับใจเราจะแนมเห็นภูมะโลง แล้วก็ภูซาเรา ขัวข้ามน้ำโดยเฉพาะแม่นแม่น้ำเซที่ว่ามันประกบกันกับแม่น้ำของ เราแนมไปจะเห็นเป็นน้ำสองสีเนาะน้ำสี สีเข้มกับสีบ่เข้มแนมไปจะตัดกันเลยดังที่ญาติโยมเห็นอยู่ในกล้องนี่ล่ะ จึงถ่ายเอาภาพบรรยากาศแบบนี้มาฝากมาต้อน ทางญาติโยมทุกทุกคนเนาะผู้ที่ว่าเข้ามารับชมรับฟัง คลิปนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญเนาะ ที่ว่าเขามารับชมรับฟังถ้าว่าตั้งจิตอธิษฐานปรารถนาขอพรอยู่ที่สบเซพระเจ้าใหญ่สบเซก็ขอให้ พระเจ้าใหญ่สบเซปู่สบเซเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ในสถานที่นี้ ก็ให้ดลบันดาลจิตใจ ของญาติโยมทุกคนทุกท่านให้ได้ดังใจมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ นึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความมุ่งมั่นความปรารถนาค้าขายขอให้ร่ำรวยเนาะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยค้ำคูณเบิดนี่คือสังกะรีของครูบาเนาะ ไปไสต้องไปด้วย <laughs> เพิ่นมาส่งครูบาตั้งแต่บ้านเพิ่นตั้งแต่บ้านเมื่อยกลับไปกลับมาอยู่จนฮอดมื้อที่ครูบาจะกลับ เมือฝั่งไทยเนาะแล้วพ้อกันญาติโยม อยู่ที่ฝั่งไทยตอนนี้ครูบาอยู่ที่ฝั่งลาวตอนแลงครูบาก็จะ ขึ้นไปเนาะจะขึ้นไปที่ฝั่งไทยแล้วเนาะญาติโยมเนาะ จังครูบาก็เลยมา พักหรือครูบาก็เลย
โอ้ แจ้ง
ย่างมาที่สบเซเนาะพอหลังจากที่ท่ารถก็ได้มาถ่ายคลิปบรรยากาศไว้นี้ให้ญาติโยมได้เบิ่งมีโอกาสได้มาแล้วบ่รู้ว่าสิมีโอกาสใดสิได้มาอีกเทื่อจึงฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านมีจิตใจที่สมชื่นสดชื่นแจ่มใส <laughs> สดชื่นแจ่มใสเหมือนดังสายน้ำที่ครูบาถ่ายนี่เด้อสาธุ